บอกกูเคยเตือนเพื่อนกูแล้ว
เฮ้ย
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 มึงจะคอมโบทำเหี้ยอะไรมา
ฮะ
เชี่ย17,000เฮีย
ไม่มึงจะมาอะไรกับเพื่อนกูนักหนาเขือก็กูจะไม่โอ้โหเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย โอ้แม่งคืนคืนพี่คืน
เฮียสองไม้ เฮีย
คืน เฮ้ย
คืนจัดอ่ะ
ทำไมพี่ตาอะไรไม่ดีใจเลย
จอ
อันนี้มันไม่รู้เรื่องกูบอกแล้ว
ผมนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ยผมส่องสาวส่องอะไรมันมือเว้ย
หมดว่ะกูว่าไม่ทิกผิดพลาดว่ะเจ็ดแม่เอ้ย
กูบอกแล้วอย่าเข้ามา
ซื้อเคส scatter เดี๋ยวมั้งกูว่า หมดไหวเนี่ยวัดไปเลย
ไม่มาหรอกเวลาเนี้ยวัวมึงอะ ดาวอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนว่าไงนะ เพื่อนว่าไงนะเพื่อน เพื่อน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 ว่าไงนะเพื่อน
อะไรกูไม่ได้ว่าอะไรกูดูอยู่
อ๋อโอเคโอเคเพื่อน เชี่ยเกือบหมดยัดแม่ ริ้วริ้วริ้ว
หมดเร็วๆ
อุ้ย อุ้ย
เห็นที่อะไรวะไอ้สวยไปไหนวะเนี่ย
วัดไปเลยมา 15,000พอดี
โบโบเอานี่ที่พี่ขึ้นหน่อยดิ นั่นน่ะมันห้อยลงมาละ
แตกทุกไม้เลยอุ้ย6,000เฮีย
ยัง
อุ้ยหก อุ้ย
น่ะไอ้ปลาลงมาเนี่ย
อุ้ยอุ้ยนิดเดียว อุ้ยอุ้ย อู้นิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนดูดิ
โลน โลน
เออกูดูแล้ว
โลน
เพื่อนเห็นปะ
ไม่เห็นนะตากูบอด
เออ
ไอ้เหี้ยโดนเบ็ด500ด้วย
โอ้ย
เหี้ยทุน 9,000
เอานี่แหละเอานี่เอานี่
อุ้ยอุ้ย
ไม่เอานี้ไม่เอานี้โอ้ย
อย่า โอ้
ไม่เอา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  อุ้ยนิดเดียว
จริงๆถอนได้เลยเนี่ยเฮียได้แล้วเนี่ย
เราก็ถอนเพื่อน
ได้เพื่อนกะจะเอาเท่าที่มึงได้ไปแหละสัก50,000โอ้โหเฮ้ยวัวมาจริงเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ กูโคตรอยากแบบไอ้ขอบคุณมึงที่บ้านตอนนี้เลยเว้ย จริง กูโคตรอยากไปขอบคุณมึงที่บ้านเลยอะตอนเนี้ยเฮียแม่งมาจริงเว้ย เฮีย มึงแม่งโคตรเก่งเลยอะบอกกูได้ทุกอย่างเลยอะ เฮีย กูพอดีกว่า ไม่มาละ เก็บอื่นไรสัตว์
อีกสัก10ไม้อีกสัก10ไม้
ไม่เอาไม่เอา เลือกให้หน่อยได้ปะเพื่อนเลือกให้หน่อยได้ปะ
ลุง เจ้าพ่อแห่งการพนัน
สาวถ้ำสาวถ้ำ
เออจริงหน้ามาว่ะเฮียสาวถ้ำอ่ะจริงเลย ไหนสาวถ้ำอ่ะ
อันบนสุดอ่ะเออ
เฮียกูบอกเลยสาวถ้ำยังไงก็มา มึงฟังด้วยคนดูเพื่อนกูอ่ะ
ชนะรางวัลด้วยเวิร์ดอะไรอ่ะวาย
เก่ง
ไม่ต้องซื้อนะปั่นเลย อะไรแบบ400ยาวยาวยาวเพื่อนเชื่อกู ผมไม่ได้แช่งเพื่อนผมใครจะไปแช่งเพื่อนผมล่ะผมก็ต้องแช่งให้เพื่อนผมได้ดิ เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห
ยาวยาวยาว
โอ้ย
ยาวอึดใจเดียวเชื่อกูอึดใจเดียวใช่มาเกมนี้อึดใจเดียว ยาว เฮ้ย
เจโอ้
ยาว เฮียมันมีคอมโบเลยข้างหน้า
ต่อได้ปะ โอ้
ยาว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 
เกเตอร์
<coughs>
เกเตอร์กูขอละกูขอโอ้ยเหี้ยเขียวเขียวลั่นทุ่งเขียวลั่นทุ่งกูบอกเลยเขียวต่อลั่นทุ่งเลยนะเตรียมลั่นทุ่งลั่นนาเลย
อย่านะ อย่านะ
บัง
เ
มามามา โอ้
อออย่างดีเว้ย
ดีไว้ดีไว้เฮียได้8,900เว้ย
อุ้ยเฮียเอ้ย คุยเฮีย
ยาวยาว <coughs> ยาว เออ
เฮ้ย
อุ้ยเย็นแม่เนี่ย
ไม่เพื่อเอา
เฮ้ย
พี่ตาทำไมเสียงเมื่อกี้พี่คิงได้ทำไมเสียงพี่ตาอะไรแบบเหมือนไม่ดีใจเลยอะ
เฮ้ย
กูลุ้นช่วยเพื่อนกูอยู่มึงเป็นไรเนี่ย โอ้
โอ้
เฮ้ย
ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้
โอ้โห
ย
17
เฮ้
โอ้โห
ย
ไอ้เหี้ย
เปีย
เฮีย มาจัด
คนหนึ่งดวงซวยคนหนึ่งดวงดีเฮีย
มันไม่ได้ดวงสูตรดวงดีหรอกมันเป็นสูตร
อุ้ยแดงต่อลั่นทุ่งนะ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 ลั่นทุ่ง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ โห
เยี่ยไม้เดียว41,000อ่ะไม้เดียว41,000อ่ะ เชี่ยเพื่อนขอบคุณมากนะเว้ยเพื่อนขอบคุณจริงๆเว้ยบอกกูเข้าทุกเกมเลยเว้ย ขอบคุณมากเพื่อนอุ้ย
นี่แหละเพื่อนที่หวังดี
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
20แล้วอ่ะเหลือตั้ง5 ที
นี่แหละเพื่อนที่หวังดีกับเพื่อน
กูไม่เคยคิดร้ายหรอก
แต่ทุกดอกเลยเหรอ
นั่นแหละบอก
ไม่เคยคิดร้ายหรอกแต่ว่าน่าจะในสมองน่าจะนั่งยิ้มอะรอมันเสีย
อ่ะ
วันหนึ่งเธอเขาลุ้นอยู่
ลุ้นลุ้นเพื่อนจัดอะ
พอแล้วพอแล้วไอ้เขือบอกให้เขาพอได้แล้ว พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่เอาแสนเลยเอาแสนเลยเอาแสนเลย
ไม่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพอเถอะเหมือนคุณ24แล้วพอ
โอเคโอเค
ไม่ต้องให้แล้วพอ
เนี่ย
พอ
9,000 สู่ 80,000
พอแล้วถอน
สวย ถอนถอนเลยพี่ถอนเลยถอนเลย
ถอนทำไม
80,000 80,000 แปดแปดแปด 80,000 ถอน80,000ถอนพี่80,000ถอน
เอาไปเอาเขาแสนไปเอามาแสนไป
เอางี้เดี๋ยวเล่นเป็น20พอ
เนาะไม่ดูแล้วนะ
โอ้ยเฮีย กูงั้นก็ถอนเถอะว่ะงั้นก็ถอนเถอะว่ะไอ้เฮียถ้าจะเล่นอย่างเงี้ย
<laughs> อะไร
80,000ถอนไง80,000ถอน
ไม่มีใครเล่นด้วยว่ะไอ้เฮีย
โอ้ย
นิดเดียวเกือบเข้าไอ้เหี้ย
อย่า
ฮะ
ไม่กูบอกว่าอย่าเพิ่งถอนมันกำลังมา
<laughs>
โอ้โห เกมอื่นไหมเกมนี้ว่าไม่มันแตกไปแล้วมันจะสูบคืน
เออมันมามันมามันมาอยู่ อย่าเอาไปอย่าไปอย่าไปอีก
ไม่มาเกมอื่นดีกว่า
โอ้อะไรวะไอ้เหี้ยเบื่อวะ
ไม่มึงไม่กูแตกไปแล้ว
มาอีกเกมนี้มันแตกไปแล้ว
เกมไหนดีวะเพื่อน เพื่อน
เอานินจาอะไรอะไม่เอาดีกว่า เอานี้
เกมปล้นอ่ะเกม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผู้หญิงอ่ะเกมผู้หญิงอ่ะ
เกมอันนี้ดีกว่าไก่ไก่
โอ้ยไก่ด้วยไอ้เหี้ยแล้วไก่แม่งกระตอกด้วยไอ้เหี้ย
แกจิกเด็กตายเด็กตายมันปลาโอ่งจัดอะ
โอ้โห
โอ้โห
นั่นแหละ ก็นี่เหมือนกัน
เป็น200พอนะเพื่อน
200 พอแล้ว
เพื่อน เพื่อนเป็นเท่าไหร่เพื่อน ปิดไมค์ไปคุยกับเมียนี่
มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลเพื่อน
ว่า
เอาก็เอา เบ็ดเท่าไหร่เพื่อน
เอาเบลละ500พอ
โอเคเพื่อน500ไม่มีอ่ะ
600 600เบ็ดเนี้ยสวย600ทุน80,000
สี่ดิ
หกไปเลยเธอ มันมาอยู่แล้วถ้าเกมมันจะมา ถ้าเกมมันจะมายังไงมันก็มา
เขือ
อืมมันมาพี่มันมา
โอ้ย
มันมาพี่
โอ้ย
พี่ตาเขาหวังเดียวพี่เสมอมัน
โอ้ย
โอเค สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ
ไอไก่เฮียนี่กูว่าหมดแล้วเนี่ย
วันนี้ผม
<coughs> มึงเอากูใช่ไหมสัตว์
มาแนะนำวิธีการยิง AK แล้วกัน
มึงเอากูใช่ไหมสัตว์
อุ้ยพี่
โอ้โหเป็นพันโอ้โหโอ้โหพอเลย
ไอ้มาอยู่มาอยู่ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนโอ้ยเฮีย
ไม่มันไม่ได้ตอนเบ็ด600มันแตกเบ็ดพันมันไม่แตกก็ดูดิ
ก็ปล่อยมันไหลไปสิมึงจะไปขัดลวงขัดลาบมันทำไม
ไม่เบ็ดพันไม่ได้เบ็ดพันไม่ได้ต้องเบ็ด600
เออ
600ไม่พอแจกอยู่เว้ย
อีก
โห
อีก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 สวย โอ้ยเอ้ยน่าจะคอมโบ
3,000สวย สวย โอ้โหจาก 80,000 นี่เฮีย
เออเดี๋ยวก็มาเพื่อนใจเย็นนะเชียตาดี เฮ้ยนิดเดียว อีกอีกอีก
สู้50,000พอนะ
อะไรอ่ะ ลองดูก่อนเพื่อนมา
เปลี่ยนเกมเถอะพี่
เห็นไหมมันมาอยู่มันมาอยู่กูบอกแล้วมันมากูบอกแล้วนะอย่าเปลี่ยนนะกูบอกกูเคยเตือนเพื่อนกูแล้ว
เฮ้ย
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 เอ้ามึงจะคอมโบทำที่อะไรนักหนา
ฮะ
เชี่ย 17,000 เฮีย
ไม่มึงจะมาอะไรกับเพื่อนกูนักหนาเขือก็กูจะโอ้โหเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย โอ้แม่งคืนคืนพี่คืน
เฮียสองไม้ เฮีย
คืน เฮ้ย
คืนจัดอ่ะ
ทำไมพี่ตาอะไรไม่ดีใจเลยวะ
อะไรกูก็ลุ้นอยู่มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยเขือมึงเป็นอะไรเนี่ย
เพื่อนคิงได้นะนี่มา
เออ
ว่ามันแจกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่คิงคือมึงจะไม่พอแล้วใช่ไหม
เอ้ยเน็กเป็นอะไรตังใครเนี่ยเน็ก
เออมึงก็เอามาให้เล่นในหมู่ตังที่เขาจ้างทำ YouTube อยู่อะไรอะแค่นั้นอะ ที่เขา
ไอ้เน็กเป็นอะไรอ่ะ
โฆษณาเอามาเล่นอะ2-3 แสนอะให้มันหมดเลย
เดี๋ยวว่าเพื่อนกูเป็นละพันมา
โอ้โหเละ พอ
นิดเดียวเพื่อนว่ามาอีกว่ามาอีก20ไม้ 30ไม้ได้อยู่20ไม้30ไม้ได้อยู่มึงเชื่อกู
ไม่ ไม่
มึงเชื่อกู
กูไม่เชื่อ เก็บอะไรดีวะ
เกมแมว
ไม่เขาว่าเกมอันนั้นไงเกมปล้น
นั่นแหละเนโกะซื้อนะพี่
ปั่นเอาปั่นเอาชิวๆ โอ้โห โอ้โหไปเลยดีกว่ามั้ง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อย่าไป
เฮ้ย มันไม่มีแตกเลยน่ะ เออ
เอาเข้าไป
โอ้โห นิดเดียว
สวยสวยมาก
เฮ้ยอย่า
โอ้ยเฮีย
โอ้ยนิดเดียวกันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อันเดียว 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 เอ
อุ้ยเหี้ย
อ
เฮีย
ห่วย
สัตว์ทอดสุดท้ายเฮีย
มาดิ มาดิเฮียมาดิเย็ดแม่
แล้วไป 400 ด้วย
มาดิเย็ดแม่
โอ้โหมา
ระบบมันล็อกเป็น
อย่า
เจมา
หรือเปล่าวะ
อย่านะ
นะ มากิ ซูชิคาโดะ
เฮ้ยนิดเดียวเพื่อน นิดเดียวไอ้เหี้ยคุณสี่ของแล้วสี่ที เอ้ย12แล้วว่ะ
อุ้ย
โอ้โหนี่ไง
โอ้ย เรียบร้อย
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไงไอ้เฮีย
อุ้ยอุ้ย
นี่ เฮ้ยมันมีคนบอกว่าอุ้ยเฮียใครวะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อุ้ยแสนนั่นนี่แสนนั่นนี่เขือแสนนั่นนี่
แสนจริงพี่แสนจริง8,000มาช็อตเดียวตุ้มโอ้ย
โอ้จะแสนอยู่แล้วไอ้เหี้ยควรไม่แสนอะไรวะ
ตอนพี่แตกมันมีคนถอนหายใจอ่ะพี่ผมงงเหมือนกัน
ไม่กูงงจะแสนให้เพื่อนกูอยู่แล้วมันไม่แสนสักที
พอเดี๋ยวมั้ง90,000เนี่ย
เออ90,000ผมก็ถอนแล้วนะ
แสนอะไรแสนสาหัสหรือเปล่า
แต่มันจะมานะเขือแสนนึงอะ เอาไงดีวะ
ต่อใกล้จะขึ้นแสน
แล้วแต่ใจพี่แล้วแต่ใจพี่แล้วแต่ใจพี่
เหลือ80,000พอละแค่นั้นเอง สู้แค่70,000ไหม ยังมันก็ขึ้น นี่ไงมาต่อนี่ไงเต็มแผง
นี่ไง
ลั่น ลั่น
ลั่นทุ่งอีกเฮีย
โอ้ย
สวยมาลายดีมาก โอ
อุ้ย้
ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮีย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่มีคูณเว้ยมันไม่มีคูณเว้ยเขือ
โอ้ยเชี่ยแม่งไม่มีตัวคูณเว้ย ถ้ามีตัวคูณนิดนึงนะ
เดี๋ยวไป แสนเราเพื่อนอีกนิดเดียว ว่ามึงทำได้ ว่าเพื่อนกูทำได้จะแสนแล้วเพื่อนนิดเดียว
10สวยมากโอ้ไม่มีตัวคูณนี่เฮีย
โห จะได้จัด
เฮ้ย เฮ้ย
10
เฮ้ย
10ต่อ2
เฮ้ย
สวย
ไม่นะ
เฮ้ย
สวย
อุ้ยเอต่อ
ไม่นะ
เอ
ไม่นะไม่นะ
มากิมากิลั่นเลยนะ
มา 1 1 3
มากิมากิ แสนแล้ว
1 แถวหนึ่งแถวหนึ่งสวย
กิ
โอ้
โอ้มากิไม่ได้
ค้าง ไอ้เหี้ยค้าง
อุ้ย
ไม่นะไม่นะ
แถวสองซูชิ แสนแล้วนะพี่คิง
พอแล้วพอแล้ว อุ้ย
ยังถอนก็ได้เพื่อน
ใช่เพื่อนเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวพอแล้ว
กูโดนไปทั้งหมดอะ40,000 30,000
บอกกูมา
ไม่กูพูดเฉย
ครับผมครับที่พูด สู้ๆใหม่เพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้คืน อุ้ยเกเตอร์ อุ้ย
ถอนพี่พอ
โอ้โห
โหใส่กลมๆเลย
นอนตายตาหลับไหม เขื่อไม่เอาสักหน่อยเหรอ
ไว้ก่อนเลยกูเห็นพี่กูเล่นได้แล้วกูดีใจละ
เออผมก็ดีใจแทนเว้ย
30,000ว่ะเพื่อน
จริงๆอันนี้ไม่ได้ปักตอนไหนนะ
สู้ใหม่เพื่อน สู้ใหม่สู้ใหม่30,000สู้ใหม่ไม่ยากไม่ยาก
พี่ตาลองสู้อีกสักอึดใจหนึ่งไปอ่ะ
<laughs>
In New York they get crazy. Atlanta they get crazy. In London they get crazy. In Paris they get crazy. In Rome they get crazy. Ibiza they get crazy. In Trini they get crazy. Jamaica they get.